ครับผม
ครับผม
นี่เป็นข้าวมื้ออะไรครับผม
นี่เป็นข้าวมื้อเย็นครับ
เดียกินข้าวมื้อเย็นตอนกี่โมงครับเนี่ย
ผมกินข้าวมื้อเย็นตอน4 โมงครับผมขอพูดแบบที่เขารู้ได้ไหมครับเร็วๆอ่ะ
ครับ ได้ ได้ครับผมแล้วครูอยากถามเดียว่าเดียเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเกมวันหนึ่งเยอะไหมเล่นเกมออนไลน์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสิครับว่าใช้เวลากี่นาที
อ่ะปกติเดียเล่นเกมออนไลน์ไหม
ปกติผมก็เล่นครับ
เดียใช้เวลาเล่นเกมออนไลน์ไปเล่นเกมอะไรครับ
ไปเล่นเกมหมากรุก
แล้วเกมอย่างอื่นอ่ะเล่นไหมเกมต่อสู้อะไรกันที่เด็กๆเขาชอบเล่นกันเดียเล่นไหม
ไม่
นอกจากเล่นหมากรุกแล้วเดียใช้เวลาไปทำอะไรครับเวลาว่าง
เวลาว่างบางทีคุณพ่อก็บังคับให้สอบเรียนนะครับ
คุณพ่อบังคับหรือเดียชอบเอง
คุณพ่อบังคับอะครับ
ปกติครูอ้วนเห็นเดียชอบซ้อมเองไม่ใช่เหรอเดียก็ชอบด้วยใช่ไหม
ผมชอบซ้อมเองแต่ว่าบางทีคุณพ่อก็มาสั่งให้ผมทำ
ดีแล้วล่ะครับคุณพ่ออยากให้เดียมีระเบียบวินัยแล้วก็เป็นนักเปียโนที่เก่งเนาะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ยอดเยี่ยมครูยกนิ้วให้ยอดเยี่ยม
มี เดี๋ยวแป๊บอย่าเพิ่งกดสิครับ
ครับ
กดหรือยังน่ะ
ยังทำไม
โอเคแล้วให้ลองบอกท่าน ลองให้ ท่านผู้ชมคิดซิว่าแต้มนี้ควรทำอย่างไร
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ แต้มนี้นะครับผมสีขาวเป็นฝ่ายเดินนะครับสีขาวเนี่ยมีแต้มจะเช็คเมทนะครับในอีก 2-3 ตาเป็นแต้มบังคับเลยนะครับแต่สีขาวเนี่ยแพ้เวลาครับเวลาหมดก่อน ท่านผู้ชมลองช่วยผมกับน้องเดียคิดนะครับว่าแต้มนี้เดินอะไรดีครับผมน้องเดียช่วยคิดเลยครับผม
อืม
ครับขอให้สนุกกับการคิดโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ